ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง อะไรกันจ๊ะเดี๋ยวรู้
ที่กำลังชมสยามสิงห์บุรีนิวอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมทาพาท่านผู้ชมมาที่หมู่สอง ที่บริเวณหมู่สองตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ถนนที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้ ท่านจะทราบว่าตอนนี้น้ำเซาะลงไปแล้วน้ำเซาะลงไปแล้ว ซึ่งเป็นงบประมาณงบซ่อมแซมของอำเภอเมือง ซึ่งซึ่งสอบถามจากการที่ทีมงานสอบถามทราบว่าช่วงนี้หนึ่งช่วงที่เขาไม่ทำจะเห็นว่าท่านตัด ต่อไปเขาจะทำ แล้วทีนี้เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเขาบอกว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วเขาก็เลยข้ามไปทำตรงโน้น ตอนนี้ทำไม่ได้ผมก็อยากทราบว่าทำไม่ได้แล้วเจ้าบุชาวบ้านที่เขาเข้าออกตรงเนี้ยเขาจะออกยังไง ทำไม่ได้เขาบอกว่าไปทำซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการซ่อมแซมซึ่งใช้งบประมาณถึงเก้าล้านบาท แต่ทำไมแต่ทำไมไม่ได้มาตรฐานเว้นอยู่ช่วงหนึ่งที่ถนนถูกน้ำเซาะในหมู่ที่สอง จะเข้าจะออกก็ลำบากอยากทราบว่า โครงการนี้มันทำได้แค่นี้แล้วอยาก ให้วอนให้ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีลงมาดูโครงการหน่อยสิครับท่านผู้ว่าของอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีว่าโครงการนี้ เป็นโครงการ เป็นโครงการอัปยศจริงหรือไม่จริงโปรดช่วย ครับ ผมอยากให้ผู้ชมให้อยากให้ท่านผู้ชมโหวตเข้ามาว่าโครงการงบประมาณเก้าล้านที่สร้างถนนคอนกรีตกั้นน้ำนี้เป็นโครงการอัปยศจริงหรือไม่
ครับสำหรับทุกท่านที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพที่ทางทีมงานเราได้พูดไว้นะครับว่า ถนนที่เว้นนะครับซึ่ง ก็ไม่ทราบว่าไปเว้นไว้ทำไมนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะคิดว่าเป็นงบประมาณที่ ทำไปแล้วนี่จะ ขาดทุนไม่ใช่ไม่ใช่ขาดทุนมากนะครับแต่ว่าเป็นโครงการที่ได้ กำไรน้อยไปหน่อยนะครับตรงนี้แล้วถึงเว้นไว้ เพราะตรงนี้เป็นที่ น้ำเซาะจนถนนพังมาแถบหนึ่งนะครับ ต้องใช้เสาเข็มลงแล้วก็ บดอัดให้หนักนะครับตรงนี้ถึงจะ ทำได้แต่ทาง ทางผู้รับเหมานะครับไม่ทำนะครับก็ได้เว้นตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ ภาพที่ท่านเห็นนี่ ที่ท่านเห็นนี่ตรงนี้นะครับว่า เป็นถนนที่ ทำต่อทำต่อไปนะครับทำต่อจากที่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ ชมนะครับว่าอีกด้านหนึ่งนั้นเป็น ถนนที่ ทำแล้ว แต่ว่า เว้นตรงนี้ไว้นะครับ ครับนี่คือถนนอีกด้านหนึ่งคนละด้านกันกับซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ทำมาจากโน้นเลยนะครับใต้วัดกระดังงา หมู่แปดนะครับจนมาถึง หมู่สองตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ทำลาดมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เลยไม่ทำนะครับท่านจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นทางลาดลงมานะครับทางลาดลงมาแล้วก็เว้นตรงนี้ไว้นะครับประมาณ ตก ห้าสิบเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคำพูดจาก เจ้าเจ้าของพื้นที่ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการตรงนี้นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลวงขวัญลอยสมบัติ
ชื่อลุงขวัญลอยสมบัติ แล้วถนนที่หน้าบ้านลุงที่เห็นสภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ผู้รับเหมาเขาตอบคำถามลุงยังไงว่าทำไมไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า ช่วงนี้เขาทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากว่าเอาดินมาเทแล้วมันจะไหลลงลงลงแม่น้ำไปหมด
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีไม่มีที่กั้นดินใช่ไหม เขาเขาบอกว่าเขาจะจะจะทำที่อื่นทดแทน
อ๋อ
หมายความว่าทำที่อื่นให้ยาวให้ยาวเท่านี้เท่าที่เขาเว้นไว้เนี่ย แทนแทนแทนตรงนี้
ทดแทน
คือจะเว้นตรงนี้ไว้ไม่ทำจะไปทำที่อื่นแทน
อ้าวแล้วลุงไปออกที่อื่นแทนได้ไหม
ไม่มันก็ไม่ได้สิผมจะออกได้ไงอ่ะ
ผมนึกว่าเขาทำทดแทนที่อื่นแล้วลุงจะไปออกที่อื่นแทนได้
อ่าผมไปออกได้ไงก็บ้านผมอยู่เนี่ยเขาทำแทนที่ไหนก็ไม่รู้เขาพูดอย่างนั้น
เออ อ่า นี่ครับท่านผู้ชม
อ่า
ลุงเขาบอกว่าเขาไปออกที่อื่นแทนไม่ได้ครับเขาเพราะเขาต้องออกตรงนี้
ตรงตรงนี้บ้านผมอยู่นี่
แล้วตรงนี้น่ะเป็นตรงนี้เนี่ย เขาก็ออกไม่ได้เดินออกได้แค่คนแค่คนเดินออกมาแล้วเขา รถอะไรเขาก็ออกลำบาก ผมอยากถามฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีและผู้ว่าราชการจังหวัด โปรดเมตตาขอ ความเมตตาดูความลำบากของชาวบ้านหน่อยนะครับว่าเขาลำบากแบบไหน
อ่า ให้มา อ่า เพราะว่ามันลำบากมาไม่ใช่ไม่ใช่ปีเดียวนะ
อือฮึ
สี่ห้าปีมาแล้วเนี่ย
อ่าเราอ่าเดี๋ยวนะลุงเดี๋ยวลุงลุงบอกฝากผู้ว่าหน่อยผู้ว่าผู้ว่าฝาก
อ่า สี่สี่ห้าปีแล้วขอวิงวอนผู้ใหญ่นะครับที่จะเป็นท่านนายอำเภอหรือจะเป็นอ่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีขอให้ท่านให้ท่านสอดส่องดูแลตรงนี้อ่ากับอ่าชาวบ้านด้วยเพราะชาวบ้านมีความลำบากมากๆเลยถึงปีก็ก็ดินก็ไหลไปอย่างเนี้ย พอเอาดินมาถมเต็มพอน้ำแห้งงั้นดินก็ไหลไปอีก
อ๋อ
หลายปีแล้ว
แต่
ประจำทุกปีเลย
เขาจะต่อเข็มเขาคงเสียโกเสียเงินมากนะลุง
เออก็นั่นน่ะสิ
อ๋อ
เพราะว่างบอันเนี้ย ยังไม่ยังยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าของจะเป็นเจ้าภาพถามแล้วเขาบอกว่างบของชลประทานอ่าถามไปถามมาอ่างบอยู่ที่ผู้ว่าอ่า
อ่าฮะ
งบออกมาแล้วแต่ผู้ว่ายังไม่ยอมเซ็นให้อะไรก็เห็นเขาโจอย่างนั้นนะ
อ๋อโอเคครับอ่า
บอกงบออกแล้วแต่ผู้ว่ายังไม่ยอมเซ็นแต่มันติดขัดอะไร
อ่า อ่าอ่า อ่าแค่นี้ครับ
อ่า
ผมอยากถามท่านผู้เกี่ยวข้องว่าลุงอย่างลุงถามว่ามันติดขัดอะไรโครงการนี้มันเป็นแบบไหน
ครับ
สำหรับท่านที่เห็นนี่คือป้ายโครงการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ประสบอุทกภัยนะครับ ซึ่งถนนสายนี้ที่ท่านที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นโครงการนี้นะครับ แล้วก็ทำนั่นก็ไม่ได้ถูกแบบแล้วก็ได้เว้นนะครับ ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทีมงานของสยามสิงห์บุรีนิวที่พูดอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเป็น โครงการเดียวกัน แต่เว้นไว้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน มากกว่าที่จะไม่ไป ซึ่งทำแล้วเนี่ย สร้างความเดือดร้อนมากกว่าไม่ทำนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเรียนถามท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริแล้วก็ท่านนายอำเภอเมืองเจ้าของโครงการนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยที่สร้างไปเนี่ยถนนสายนี้ ประชาชนได้ประโยชน์อะไรนะครับ ต้องเรียนถามท่านว่าประชาชนได้ประโยชน์ไหมนะครับ ลองไปสอบถามประชาชนว่าโครงการฟื้นฟูเนี่ยมันเป็นโครงการที่จะต้อง ทำให้ชาวบ้านได้รับความ สะดวกสบายในการที่สร้างถนนสายนี้นะครับ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ลองสอบถามดูนะครับ ทางทีมงานสยามสิงห์บุรีนิวจะ ต่อต้านโครงการแต่ละโครงการที่ ทุจริตและการทำที่ ไม่ ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ เราทีมงานสยามสิงห์บุรีนิวค้นเอาความจริงมาพูดนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านลองมาสอบถามดูได้ว่าที่ สยามสิงห์บุรีนิวนั้นได้ มีโครงการหลายๆอย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมมาแล้วนั้น เราทำความเปิดเผยความเป็นจริงให้ประชาชนได้ทราบว่า ในหน่วยโครงการต่างๆนั้น ทำนั้น ใครได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็โครงการนี้ต้องถาม ท่านผู้ว่านะครับว่าโครงการนี้ใครได้ประโยชน์ จากโครงการนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการอัปยศมากกว่าที่จะเป็นโครงการที่ ให้ความ สะดวกสบายกับประชาชน สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมากกว่านะครับ ก็ฝากถึงท่านผู้ว่าลองมา ดูความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ช่วงนี้ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ โหวต โหวตข้อความมาว่า โครงการนี้มันเหมาะสมไหมครับคำว่าอับ ถนน โครงการอัปยศ นะครับก็ ให้ท่านลองโหวตมานะครับจากสยามสิงห์บุรีนิว จะขอบคุณท่านมากนะครับที่ช่วยโหวตกันเข้ามานะครับสวัสดีครับ